อาตมาขอถวายพระพรในด้านของโทสัจริตสำหรับโทสจริตนี้ก็เห็นจะเป็นเช่นเดียวกับราคาจริตหรือว่าท่านที่จะตัดได้จริงๆก็ต้องเป็นพระอนาคามีตามที่ถวายพระพรมาแล้วในสมัยที่กล่าวถึงราคาจริต สำหรับโทษสา,ษาริตแรแปลว่าคนมักโกรธแต่ความจริงจริตทุกอย่างย่อมมีกับคนทุกคนทั้งหมดเพราะว่าไม่ใช่คนใดคนหนึ่งแล้วก็มีหนึ่งจริตไม่ใช่เช่นนั้นแต่ละคนแต่ละคนก็ต่างคนต่างมีจริตตืวยกันหมดทั้งทั้งหกประการ แต่ถ้าว่าจะมีจริตอะไรไปมั่วสมหรือไปหมกจู่บ้างทถานั้นมีกำลังอ่อนหรือว่ามีกำลังเข้มแข็งอย่างคนในโลกใหม่มีทั้งหมดคนที่ไม่รักสวยไม่รักงามเลยก็ไม่มีแต่ที่านเรียกว่าราคะจริตนำก็เพราะว่าหนักไปในด้านสวยด้านงามเป็นกรณีพิเศษ <c oughs> อะไรทุกสิ่งทุกอย่างต้องเรียบร้อยไปหมด แม้จะไปตักน้ำพระปันฟืนเข้าป่าก็ต้องหวีผมให้เรียบจัดเครื่องแต่งกายให้เรียบทั้งๆท,ที่ต้องทำงานหนักอย่างนี้เป็นต้นจัดว่าเป็นประเภทของราคาจริตความรักสวยรักงามเป็นเรื่องใหญ่อะไรๆก็ต้องสวยอย่างนี้เป็นราคาจริต แต่ว่าเนื้อแท้จริงๆคนที่มีราคาจริตการต้องการความเรียบร้อยความสวยสดชุดงามมีเหมือนกันทุกคนแต่ว่าไม่เท่ากันบางคนก็เรียกว่าแต่งกายเพียงแค่สุกเอาเผากิ่งก็ใช้ได้อย่างอาตมาเป็นต้นขอประธานอััพพูดอ้างตนนี้พระพุทธเจ้าท่านหาม อ่ิี่างมาก็เพราะว่าอาตมาเองเป็นคนสุดสุกเอาเผากินในเรื่องการแต่งกายไม่ค่อยจะเรียบร้อยนะักว่าไม่สนใจไม่ใช่ว่าไม่สนใจเมื่อแก่มันหนุ่มยิ่งไม่สนใจมากกว่านี้ตอนแก่เขาดูมันว่าจะดีกว่าหนุ่มนิดหน่อยตั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะเกรงว่ามันจะรุ่มร่ามเกินไปเคาเรียกพระแก่รุ่มร่าม ยิ่งจะตอนสมัยเป็นพระหนุ่มจีวรสีเหลืองไม่หม่มห่มแต่จีวรสีกลักอย่างเดียวเพราะเมียมต้องการตัดราคาจริตไม่มีเกิดความพอใจในตัวของตัวเองนั่นก็สนแสดงว่ามีราคาจริตจ่มากไม่ใช่มีมากไม่ไม่ใช่ไม่มีการทําตนเช่นนั้นเป็นการข่มขู่เป็นการบังความรู้สึกไม่เกิดความพอใจ เออไม่เกิดความผูกพันนี่คนที่เกิดมาในโลกคนไม่รู้จักโกรธเลยก็ไม่มีเหมือนกันเป็นอันว่ารู้จักโกรธเหมือนกันไม่ีดกว่าใครจะโกรธหนักกว่ากันน้อยกว่ากันไวกว่ากันช้ากว่ากันเท่านั้นสําหรับโมหะจริตอารมณ์ที่คิดอะไรไม่ออกใบการบางครั้งบางคราวเคยปลดปลงแต่บางครั้งคิดไม่ออกอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน ความผูกพันในวัตถุความผูกพันในบุคคลที่เรียกกันว่าโมหะจริตอันนี้ก็มีอยู่ด้วยกันทุกคนแต่ว่าใครจะมากจะน้อยเท่านั้นความเชื่อถือความเชื่อถือบางครั้งก็ใช้ปัญญาน้อยไปหน่อยความเชื่อที่ใช้ที่สัมพยุตไปด้วยปัญญาถ้าไม่เรียกว่าหนักไปด้วยศรัทธา ศรัทธาจริตนี่เรียกว่าความเชื่อถือที่ใช้ปัญญาน้อยไปนิดหนึ่งคือคิดน้อยไปหน่อยหรือนี่เรียกกันว่าคิดไม่ทันอย่างนี้ก็ต้องมีเหมือนกันทุกคนจะมากหรือจะน้อยกว่ากันเท่านั้นนี่ความปลดปลงความเจริญฉลาดในการบังคันนะก็ย่อมมีเหมือนกันทุกคนแต่แต่ว่าใครจะมีเพืนปกติหรือไม่ปกติเท่านั้น เป็นอันว่าจริตทั้งหกทุกคนต้องยอมรับนับถือว่าตนมีพร้อมมูลบริบูรณ์ <c oughs> แต่ว่าบางอย่างจะยิ่งหย่อนกว่ากันบางอย่างจะเหนือกว่ากันบางย่อนจะน้อยไปเท่านั้นเองนี่คนบางคนที่บอกว่าตนไม่มีราคะจริตตามที่สมเด็จพระมาหาบพิตรเคยตรัส ว่าบางคนเขาบอกว่าเขาไม่มีราคาจริตพอยั่วไปยั่วมาราคะก็เกิดอันนี้อาตมายเห็นชอบด้วยที่พระมหาบพิษทรงกระทำอย่างนั้นจะได้เตือนให้ท่านบุญน,นั้นมีความรู้สึกตัวว่านี่ศัตรูมันแอบอยู่ในใจของท่านแต่ท่านมองไม่เห็นศัตรูการที่มองไม่เห็นศัตรูคิดว่าศัตรูเป็นมิตรตัวนี้ตายง่าย ดีคำว่าตายง่ายก็เพราะว่าราคาจริตมันจะกินใจตนตายไม่สามารถจะพ้นจากความทุกข์ไปได้ตอนนี้ไปก็ขอปรารบเรื่องโทสาจริตคำว่าโทสาจริตแปลว่าคนมักโกรธคนประเภทนี้ชอบโกรธ รง่ายๆถ้าโกรธใครได้แล้วรู้สึกว่าจะโก้ดีถ้าได้การคดฮัดเข้มขน้นเคลียวกลาดเข้าใจว่าเป็นการกระทําความดีแต่ถ้าทําอย่างนี้ไม่ได้ก็รู้สึกว่าตนเองจะไม่สบายใจแต่ทําทไปแล้วรู้สึกภูมิใจว่าความโกรธของตนเป็นผล อารมณ์อย่างนี้องค์สมเด็จพระทศพลทรงแนะนำไว้ว่าควรจะใช้โทมวิหารสี <c oughs> และกสินสีอย่างที่เรียกกันว่าวันละกสินคือกสินสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวเพ่งเป็นการระงับจิต ทั้งนี้ก็เพราะว่าถ้าทำถูกก็จตมันเป็นของง่าย <c oughs> สำหรับความโกรธถ,ถ้าใช้พรมวิหารสี่ <c oughs> ก็จะต้องพิจารณาหาความจริงให้พบของจิตตรวจจิตไว้เสมอว่าเรามีอารมณ์แห่งความรักมีความรู้สึกในความรักในเพื่อน ร่วมเกิดแก่เจ็บตายจะเป็นคนหรือสัตว์จะไม่ก็ตามปกติจิตมีความรู้สึกอย่างนี้อยู่เสมอหรือเปล่าเรามีความสงสารปรารถนาจะเกือ้อกูลบุคคลอื่นสัตว์อื่นให้มีความสุขตามที่เราต้องการเรื่อคนทุกคนต้องการความรักความเมตตาจากคนอื่น ต้องการความสงสารความเกื้อกูลจากคนอื่นและก็มุทุตามีอารมณ์ไม่อิชาที่สยาบุคคนอื่นเห็นบุคคลอื่นได้ดีพอยินดีด้วยทั้งนี้เพราะว่าเราเองก็มีความปรารถนาเช่นนั้นเหมือนกันเา <c oughs> ะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้การไม่อิชาที่สยากันไม่เสียดสีกันไม่นินทาว่าร้ายกันไม่กล่าวทำให้เป็นโทษ ไม่สร้างความสะเทือนใจซึ่งกันและกันเห็นคนอื่นได้ดีไม่ริษรอยความดีเขาบุคคลนั้นพากันสรรเสริญยกจะยกย่องสันเสริญสนับสนุนความด,ามดียินดีในความดีที่เขาได้มาเราเองมีความต้องการอย่างนั้นถ้าเราทำความดีก็ต้องการให้คนอื่นสนับสนุนเราทำความดีก็ไม่ต้องการให้คนอื่นไม่ฉาติยาริษรอยความดี อาการอย่างนี้ย่อมมีแก่บ,บคุคคลทุกคนแต่ทว่าพิจารณาใจของเราว่าบคุคเราต้องการในบคุคคลอื่นเขาทำเช่นนี้กับเราและเราคิดทำอย่างนี้กับเขาหรือไม่ <c oughs> นี่เป็นการใช้ปัญญาพิจารณาเพ่งจับอารมณ์ใจของตัวเองเป็นสำคัญ ล้วสำหรับอุเบกขาความเฉอยบางเฉยนั้นองค์สมเด็จพระพักวันทรงตรัสว่าเห็นเพื่อนเด็กกันคือหมายความว่าเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันจะต้องมีกรรมหนักอย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามากระทบกระทั่งหมายว่าเขามีโทษเขามีทุกข์เป็นไปตามนาจกฎของกรรม ที่เราเองไม่สามารถจะช่วยเหลือเขาได้เราไม่ซ้ำเติมให้เขามีความทุกข์มากไปกว่านั้นตั้งใจจะทรงอารมณ์จิตให้มีความสุขหมายความว่าวางเฉยไว้ถ้าเราคิดจะไปซ้ำเติมเขาจิตใจเขาเราจะมันจะไม่มีความสุขมันเป็นอารมณ์โหดร้ายความเล่าร้อน เห็นเขาเพียงพร่มลงไปเขามีทุกข์ตั้งใจจะซ้ำเติมถ้าซ้ำเติมได้มันก็เป็นทุกข์ถ้าว่าซ้ำเติมไม่ได้มันก็เป็นทุกข์ซ้ำเติมเขาได้เพื่อนของเขาตัวของเขาเขาจะมีความโกรธจะกลายเป็นศัตรูของเราในเมื่อเรามีศัตรูมากขึ้นเราก็เป็นทุกข์ถ้าทำเขาไม่ได้สมความปรารถนาก็นอนเป็นทุกข์ คิดอยากจะทำนี่ก็มาน,นั่งนึกถึงตัวเองว่าถ้าเรามีความทุกอย่างนี้แล้วถ้าคนอื่นเขามาซ้ำเติมเราเราจะมีความสุขหรือเราจะมีความทุกข์เราจะมีความต้องการหรือไม่นี่ก็เป็นอันว่าเราก็ไม่มีความต้องการนี่องค์สมเด็จพระพิชิตามานให้เอาตัวเองเข้าไปเปรียบเทียบ เอาความรู้สึกของใจของเราให้เข้าไปเปรียบเทียบเพราะว่าการมีโทสะคิดประทุษร้ายบุคคลอื่นเป็นอาการของความทุกข์ไม่ใช่อาการของความสุขเพราะอะไรคนที่โกรธง่ายแก่เร็วคนที่มีความมักโกรธหรือมีอารมณ์โกรธคนนั้นเป็นเป็นคนโง่ โง่ตรงไหนถ้าโกรธขึ้นมาเมื่อไรปัญญามันถูกตัดตัดความโกรธมันตัดปัญญาไปตอนนั้นคิดอะไรไม่ออกนี่คนที่มีโทษสาจริตจิงกลายเป็นคนโง่มากกว่าคนฉลาดไอ้คนที่เขาจะหลาดจริงๆเนี่ยเขาไม่เขาไม่โกรธใครโกรธเมือนกันได้รู้จักยับยัง้งเสียทันจะชื่อว่าไม่โกรธเลยนะไม่มีแต่ไม่บูชาความโกรธ ถ้าเราบูชาความโกรธที่อาตมากล่าวว่าคนโกรธง่ายและโกรธบ,บ่อยชอบโกรธเป็นปกติเป็นคนโง่เ,เพราะว่าเป็นการสร้างศัตรูคนถ้ามีศัตรูมากก็มีความทุกข์มากจะนอนอยู่จะนั่งอยู่จะตื่นอยู่จะหลับอยู่จะเดินไปทุรทัติไหนไม่มีความสบายใจ เพราะ่าเกรงภัยอันตรายที่เราสร้างไว้จากความโรากรธจะเข้าสนองตนทำตนให้รับความลำบากทำตนให้เกิดความเป็นทุกข์นี่เป็นอันว่าคนที่มักโกรธไม่ใช่คนมีความสุขเป็นคนมีความทุกข์แต่ถ้าว่าเราเกิดมากับความโกรธความโกรธมาติดตามเรามาหลายแสนชาติ นี่ทำยังไงจึงจะหาทางทำลายล้างมาให้สิ้นซากไปได้การทำลายล้างความโกรธให้สิ้นซากก็ต้องเป็นพระอนาคามีแต่ถ้ายังไม่เป็นพระอนาคามีจะทำยังไงจึงจะยับยั้งความโกรธม้สิ้นได้ไม่ใช่ทำลายความโกรธแต่ยับยั้งความโกรธไม่ปล่อยให้ความโกรธเป็นเจ้านายตลอดเวลาตามที่แล้วแล้วมา เพราะว่าเวลาในการก่อนปล่อยให้ความโกรธเป็นเจ้านายเกินพอดีตอนนี้ก็ต้องมาพิจารณาตึงพระธรรมคำสั่งสอนขขงองค์สมเด็จพระจินาศีเป็นเครื่องปลอบใจตนเองใจต้องหาทางปลอบเพราะใจมันงุ่น่านใจมันทุกข์พร่านใจมีความโกรธใจเป็นท่ายของความโกรธ ต้องหาทางปลอบถ้าไม่หาทางปลอบแล้วก็มันจะไม่อยู่ด้วยอารมณ์มันจะมีแต่ความดิ้นรนมันจะหาความสุขไม่ได้จะใช้วิธีปลอบในทางไหนดีอันดับแรกมาคิดทึงตนเองก่อนนั่งก็คิดนอนก็คิดขนาดใดถ้ายัางตื่นอยู่โอกาสมีคิดไว้เสมอ ว่าเราต้องการอะไรหนอเวลานี้เราต้องการคนที่มาประกาศตนเป็นศัตรูกับเราไหมต้องการให้ใครมาวิฆาตเข่งฆ่าเราไหมต้องการให้ใครเขามาด่าเราไหมต้องการให้ใครมากว่าแกล้งเราไหมต้องการให้ใครเขามาอิจฉาริษสยาเราไหม ต้องการให้ใครเข้ามานินทาว่าร้ายเราไหมต้องการให้ใครเข้ามาเสียดสีเราไหมถ้าเรามีทุกขถ้าต้องการให้ใครเข้ามาซ้าเติมเราไหมถามใจตนเองว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เธอต้องการไหมตามใจของเราเองบอกว่าต้องการก็ตามใจเธอจะไปทําอะไรใครก็ได้ จะไปด่าใครจะไปตีใครจะไปทำร้ายใครจะไปนินทาว่าร้ายใครจะไปกล่าวคำเสียดสีใครก็ว่าได้แต่ถ้าอารมณ์ใจของเราไม่ตรงกรันก็ต้องหาทางระงับสิ่งที่เราต้องระงับอาการที่เราไม่ตรงกรันเสียเราจะไม่ทำกับคนอื่นคิดหาหมุมแห่งความเป็นจริง เมื่อคนเราถ้าเราไม่ต้องการให้เขามาเป็นศัตรูกับเรานี่แล้วเราต้องการอาการที่คนประเภทนั้นมาทำกับเราอย่างไงอันดับแรกเราก็ต้องการให้เขามาเป็น,นมาพูดดีในอารมณ์ที่เป็นประโยชน์อารมณ์ที่เราต้องการต้องการให้เขาทำความดีเป็นที่ชอบใจของเรา นี่เป็นปัจจัยแห่งความรักในขั้นตน้นโดยการที่สองถ้าเราขาดสิ่งของอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นเราต้องการการเกื้อกูลจากบุคคลอื่นมาสนับสนุนเรานี่เป็นการที่เราต้องการรดยการที่สามถ้าความดีปรากฏกับเราเราต้องการให้คนอื่นสนับสนุนความดีนั้น รับรองความดีนั้นไม่ริดรอนความดีเรียกว่าไม่ช้าดิสยาด้วยแล้วก็ส่งเสริมด้วยรายการที่สี่กำหนักมาตกถึงเราเข้าแล้วถ้าเพื่อนมาซ้ำเติมเราไม่เอาเราไม่ต้องการรวมความว่าเหตุสี่รายการนี้เป็นการยับยั้งความคิดที่ไม่เป็นสุขสำหรับเรา หมายความว่าเราจะมีความสบายเราจะมีความสุขถ้าเขาทำาการตรงกันข้ามคือคิดทำลายล้างเราด้วยประการทั้งปวงซ้ำเติมเมื่อเรามีความทุกข์เราขาดจนแล้วเพ่อก็แกล้งดึงเอาไปซะอีกของยิ่งไม่มีใช้ไม่มีจะกินพวกก็หาทางทำลายด้วยประการทั้งปวงแกล่งแกล้งด้วยประการทั้งปวงให้ไม่มีใช้ไม่มีกินมากขึ้น นี่เราจะเดือดร้อนนี่ก็ใช้มุมนี้ที่เราคิดเราพอใจไปใช้กับคนอื่นเพราะว่าเราไม่เราต้องการให้คนเขามีความรักในเราพูดดีทำดีเพื่อเราเราก็พยายามหักห้ามความโกรธพูดดีทำดีเพื่อเขาถ้าใครเขาขายกันอะไรเราก็เกื้อกูลตามกำลังที่เราจะพึงมี เกือ้อกูลด้วยวัตถุไม่ได้เราไม่มีเกอเกื้อกูลด้วยกำลังกายถ้าสิ่งนั้นไม่สามารถจะเกือ้อกูลด้วยกำลังกายและวัตถุได้ก็เกือ้อกูลด้วยปัญญาแนะนำว่าไปที่นน่นนะไปที่นี่สิคนนั้นคนนี้เขาสามารถจะช่วยฉันดันท่านได้นี่ก็เป็นอาการเกือ้อกูลให้เขามีความดีเกิดขึ้น ไม่ช้าที่จะยาเขารอยินดีในความดีที่เขาปฏิบัติและก็พร้อมจะทำความดีตามเขาเห็นเพื่อนมีทุกหนักเป็นเหตุสุดวิสัยที่เราจะช่วยเหลือได้เราก็วางเฉยไม่ซ้ำเติมจิตคิดว่าอย่างนี้ให้มันเป็นปกติอย่างนี้เราจะมีความสุข นี่พูดในด้านเฉพาะที่เราจทัทาจะทำกับเขาให้เขามีความสุขเราก็จะมีความสุขตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าผูชาและปฏิผูชังผู้บูชาย่อมได้การบูชาตอบวันโกปฏิวันแทนหนังคนไหวย,ย่อมได้รับการไหวตอบ นี่พูดเฉพาะเราทำความดีกับคนดีย่อมมีผลเช่นนี้แต่ก็มีคนบางจำพวกเช่นพระเทวทัตเป็นต้นพระเทวทัตนี่องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาทรงสงเคราะห์มาทุกชาติทุกสมัยพเแม้แต่ในชาติสุดท้ายในองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงเกื้อกูลเป็นกรณีพิเศษ องค์สมเด็จพระบรมโลกเกชให้บทในพระพุทธศาสนาแล้วก็สอนให้ได้ฌานโลก,กีได้พิญญาสมาบัติเลยท่านองตนคิดว่าเป็นผู้วิเศษนี่คนเลวประเภทนี้มีอยู่กลับไปเห็นความดีขององสมเด็จพระบรมโลกเกชคิดข,ขบถท,ทรยยต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อยากจะปกครองสงเสเองทั้งทั้งที่ตนเองก็ไม่มีความสามารถตนเองได้ชาโลกีจัดว่าเป็นปุตุชนคนผู้หนาแน่นไปด้วยกิเลสเวลานั้นสาวกขขงอง์คสมเด็จพระบรมบโลกยเชษมีอยู่ครบเป็นพระอาหารหันต์มากมายทั้งอากาสาวกทั้งหลายก็ยังอยู่ทั้งสองท่าน อาศีติมหาสาวกก็ยังอยู่แล้สาวกเบื้องต่ำขององค์สมเด็จพระบรมครูก็มีถึงตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปมีคุณธรรมดีกว่าพระเทวทัตมากแต่พระเทวทัตมองไม่เห็นเพราะคนเลวนี่เราจะเมตตาปราณียังไงมันก็ไม่ได้ทางนั้น จะคิดว่าเรามีพรมีหานสีีต่อเขาเขาจะมีต่อเรามันก็ไม่แน่นักในปัจจุบันนี้ต่างคนต่างก็พบกันมาแล้วทุกคนว่าสันดานคนเลวจริงๆนี่จะเอาดีไม่ได้ไม่มีการเห็นความดีของบุคคลอื่นถ้าไปพบอย่างนี้จะทำยังไงก็เป็นอันว่า ถ้าพบอย่างนี้เขาก็จะต้องใช้อารมณ์อารมณ์หนึ่งนั่นก็คืออารมณ์คิดทบทวนหาความจริงว่าคนประเภทนี้เขาเป็นทาสของอาบาย,ยภูเขาไม่ใช่ไทยกำลังใจของเขาเป็นทาส เป็นทายของใครเป็นของกิเลสตัณหาป่าทานและกุศลกรรมเขาเป็นคนที่หาความสุขไม่ได้เขาจะมีแต่ความทุกข์เพราะการกระทำอย่างนั้นใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาว่าถ้าเราจะโต้อตอบเขาทุกแล้วเราก็จะมีทุกข์ด้วยมันช่วยกันทุกข์ใหญ่เราไม่ตอบเขา เพราะอะไรเพราะเขาไฟไปเผาใจของเขาซะแล้วเพราะไฟเผาใจของเขาเป็นเพราะอะไรเพราะว่าเขามีใจเป็นท่ายของกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรมคนทุกคนที่เกิดมาในชาตินี้เป็นคนที่ต้องการความสุขความสำราญด้วยกันหมดแต่ถ้าว่า เขาไม่ทําไม่สร้างความสุขไม่สร้างความดีเพราะอาศัยอะไรเป็นปัจจัยเพราะว่ากิเลสความเศร้าหมองของจิตหุ้มห่อใจของเขามืดมิดจนให้เขามองไม่เห็นด้านของความดีนี่ประการหนึ่งตัณหาความทยานอยากดึงลากจิตใจของเขาของเขาให้คิดแต่ความชั่วเป็นปกตินี่ประการหนึ่ง อุปาทานความโง่เขาไปยึดมั่นคิดว่าการเขาทำความชั่วอย่างนั้นเป็นของดีนี่เประการหนึ่งเป็นเครื่องเป็นเจ้าหน่ายของเขาและอกุศลกรรมอาศัยกิเลสตัณหาอุปาทานดังสามประการดึงดันให้เขาสร้างกรรมที่เป็นอกนุศลทั้งกายกรรมวจีกรรมและมนโนกรรมคนประเภทนี้ในชาติปัจจุบันก็มีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุข เขานั่งเป็นทุกข์คนนอนเป็นทุกข์ก็ไม่ได้ความเร่าร้อนถ้าเขาเป็นคนมีปัญญาจริงเขาก็จะไม่ต้องสร้างความชั่วแบบนั้นเพราะคนสร้างความชั่วประเภทนั้นมีแต่ความเร่าร้อนใจจะหาความสุขกายสุขใจไม่ได้เราก็คิดให้อภัยเขาคิดสงสารเขาคิดเมตตาเขาไม่โต้ไม่ตอบไม่ทำคืน เขาจะทำยังไงก็ช่างเขาปล่อยไปตามอธัธยาศัยรักษากำลังใจด้วยน่ายของพรหมิหารสีคิดว่าโอ๋หนอนี่เขาเกิดมาเป็นคนแล้วไม่น่าจะมาทำลายความดีของคนการที่จะเกิดมาเป็นคนแต่ละคราวมันเป็นของยากนี่เขาจะต้องกลับไปเกิดเป็นสัตว์นรกเสวยทุกขเวทนาอย่างสาหัส ใช้เวลาหลายแสนกับกว่าจะพ้นจากนรก,กได้แล้วต้องมาเป็นเรปรตแปลสุรกายเป็นสติชฉันกว่าจะมาเป็นคนบริบูรณ์สมบูรณ์ได้กนนานแสนนานถ้าเกิดเป็นคนก็จะเป็นคนยากจนเข้นใจไร้พวกมีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุขคนประเภทนี้เป็นบุคคลที่น่าให้อภัย ทำจิตใจของเราให้สบายคิดเป็นอภัยทานอยู่เป็นปกติไม่ๆมก็จะคิดไดอยากแต่ว่านานๆเข้าคิดมากๆคิดบ่อยๆอารมณ์ก็จะชินเช่นเช่นเดียวกับองค์สมเด็จพระมาหาโมนินที่พระเทวทัตทําทุกอย่างที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงยับยั้งพระไทยไม่โต้อตอบพระเทวทัตมาตั้งแต่ชาติไหนไหนสำหรับการบันทึกในตอนนี้ก็ต้องขอถวายพระพร ถ้าหักว่าบาังเอิญเสียงจะกระตุกกระตักไปบ้างเพราะว่าไฟฟ้ารุนในระหว่างทํำกลางการบันทึกเสียงเป็นเหตุให้เครื่องบันทึกดับไปชั่วขณะหนึ่งตอนอันตอนนั้นเสียงอาจจะกระตุกไปก็ต้องขอพระราชทานอภัยด้วยเป็นอนุ่าสสำหรับการจะรงับโทสะจริต โดยใช้อารมณ์คิดพิจารณาในด้านพรมิหารสี่เฉพาะจุดนี้อาตามาก็ขอยุติไว้แต่เพียงเร่านี้สำหรับเทพหน้าที่สองจะได้พิจารณาหรือพัฒนาเรื่องเรื่องการพิจารณาในด้านโทศาสจริตในด้านกสินสีต่อไป